สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้พามาชมดอกไม้ กำลัง ดูแลอยู่ใส่ใจดูแลอยู่นะคะ เป็นดอกไม้ดอกบานชื่น ทองอุไร นี่ค่ะ กำลังดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่กำลัง อนุบาลอยู่นะคะ กำลังสวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะ รดน้ำให้น้ำอันนี้คือกระดุมทอง สีเหลือง สวยงามดอกเล็กๆแต่สวยค่ะ อันนี้ก็คือบานชื่น บานชื่นที่ ดอกนี้กำลังจะโรยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ ดอกเล็กกำลังจะขึ้นมา พามาชมบรรยากาศยามเช้าเช่นเดิมของทุกวันค่ะ เสียงนกเสียงกานะคะ ทองอุไร ต้นเตี้ยแต่กำลังออกดอกค่ะกำลังบานเลยค่ะ เนี่ยปลูกริมน้ำ หน้านี้ก็จะเป็น ยังมีหน้าฝนอยู่นะคะ จนถึงตุลาเนาะค่ะตุลาปลายตุลาฝนก็จะเริ่มห่าง ค่ะ บรรยากาศริมบึงสวนออกกำลังกายเหมือนทุกวันค่ะ มาทางนี้ต้นไม้ใหญ่ต้นแคค่ะอันนี้แคต้นใหญ่นี้จะกินดอกได้นะคะ ค่ะก็จะมีดอกประปรายเหมือนเดิมค่ะ ตึกทางโน้นก็จะเป็นตึกออกกำลังกายโรงยิม2ตึกเหมือนเดิมค่ะ พามาชมบรรยากาศยามเช้าที่ กำลังปลูกต้นไม้ไว้เชยชมหน้าหนาวเนาะค่ะอันนี้จะออกเป็นสีเหลืองค่ะ บานชื่นสีเหลืองก็สวยงามนะคะ สองฝั่งข้างทางเดินเนาะค่ะ สวยงาม กำลังออกดอกค่ะตอนนี้จะเป็นสีแดงสดเลยค่ะ อันนี้คือดอกกำลังจะโรยนะคะดอกนี้คือ บานชื่นสีแดงค่ะอันนี้ก็กำลัง รุ่นๆนะคะเนาะกำลังสวยค่ะ อันนี้จะเป็นสีส้ม นี่ก็กำลังเอาออกปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ ดอกนี้ กำลังปฐมพยาบาลอยู่ กำลังปลูกแนวยาวไปทางโน้นนะคะ สวยงามธรรมชาติ นี่ค่ะถนนอันนี้ก็สายๆแล้วค่ะปกติของทุกวัน คนออกกำลังกายก็จะมาแต่เช้าตรู่แต่ตี 5เนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็8 โมง 9 โมงแล้วค่ะก็จะ ไม่มีคนละก็จะกลับไปทำงาน นำภาพบรรยากาศยามเช้ามาให้ชมกันนะคะ